สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาชม ช่องคำม่วนชาแนลนะคะ ก็จะมีทั้งไก่ต่อสวนไผ่นะคะก็เข้ามาชมกันนะคะ วันนี้ก็จะมาฟังเสียงไก่นะคะ ฟังตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นไก่ต่อหูใหญ่นะคะ หน้าขาว ไปฟังเสียงกันเลยจ้า มาชมตัวที่สองกันเลยค่ะ ไก่ตัวนี้งามมากเลยนะคะ มาฟังเสียงกันเลยค่ะ ตัวนี้มาชมตัวที่สามนะคะ ซึ่งเป็นไก่สีขาวนะคะ หูขาว แข้งดำนะคะ เดือยแฝก ไปฟังเสียงเขากันเลยค่ะ เสียงดีมากๆค่ะ มื้อนี้ก็ได้พามาชมไก่นะคะ ก็มีหลายรูปแบบมี แต่ละเล้าก็ เราคัดสรรมานะคะว่า เล้าไหนดีเล้าไหนหมานนะคะเราก็คัดมาไว้ที่สวนของเรา อันนี้ก็คือ ไก่ที่อยู่ที่สวนนะคะ หรือบางส่วนอาจจะ ไปเที่ยวแล้วนะคะ อันนี้คือให้ชม เป็นบางตอน มื้อนี้ ขอลาเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ